ไม่อยากเติมน้ำกลั่นบ่อยๆ เติมเกินไว้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าน้ำกลั่นลดระดับลง ควรเติมให้อยู่ในระดับนะครับ ตามขีดที่กำหนดไว้นะครับเขาจะมีระดับต่ำสุด และก็ระดับสูงสุดที่ควรจะเติมน้ำกลั่น ไม่ควรเติมน้ำกลั่นให้เกินแผ่นธาตุหรือสูงกว่าปริมาณที่เขากำหนด เพราะเมื่ออุณหภูมิความร้อนมันสูงขึ้นนะครับ น้ำกลั่นกับน้ำกรดจะทะลักออกมาทำให้เกิดการกัดกร่อนใต้ฐานแบตเตอรี่ สังเกตนะครับว่าบริเวณใต้ฐานแบตเตอรี่จะพบว่ามีคราบสนิมและคราบผุด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ควรเติมน้ำกลั่นเกินนะครับสำหรับแบตเตอรี่ชนิดน้ำและที่ถามมานะครับว่าเติมน้ำเปล่าแทนน้ำกลั่นได้ไหม ไม่ได้เช่นกันนะครับ ต้องเติมน้ำกลั่นที่ใช้สำหรับแบตเตอรี่โดยเฉพาะเติมน้ำดื่มหรือน้ำเปล่าน้ำประปานั้นไม่ได้นะครับ ใหม่ล่าสุด FB Auxiliary Battery แบตเตอรี่เสริมสำหรับรถยนต์ EV โดดเด่นด้วยแผ่นธาตุ EV Type Element เอกสิทธิ์เฉพาะของ FB Battery โดยโรงงานผู้ผลิต Auxiliary เจ้าแรกในประเทศไทย FB Battery ทนได้ใจพลังไฟสูง